นี่นะถึงทางที่หนูมานั่งสมาธิแล้วพี่พี่ เอ้า อาจารย์ไม่เห็นอาจารย์เลยนะ
อืม
จะลองเรียกนะ
ไปไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันวันนี้ไม่เห็นอาจารย์เลยอะ ไม่เห็นอาจารย์เลยทางนี้ จะลองเรียกอาจารย์นะ อาจารย์บอกถ้าเรียกประมาณสามรอบ ถ้าอาจารย์ยังไม่โผล่มาให้กลับได้เลย เดี๋ยวตะโกนเรียกก่อนนะ
อ่า
พี่บัวขาว สวัสดีค่ะแบลทำคลิปไปเรื่อยนะคะวันนี้ก็ไม่ได้มาคนเดียวอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ก็มากับพี่บัวขาวนะคะพี่พี่
สวัสดีครับบัวขาวครับ
ที่มาของชื่อบัวขาวนะคะพี่พี่ตั้งแต่เด็กเนี่ยพี่เขาแบบคนในหมู่บ้านเนี่ยเรียกว่าบัวขาวนะคะพี่พี่เพราะว่าหน้าเนี่ยคล้ายคลึงกับพี่บัวขาว
ใช่ครับ
พอสมควรนะคะพี่พี่ ตั้งแต่เด็กหนูก็เรียกมันว่าบัวขาวนะคะพี่พี่เพราะว่า มันหน้าเหมือนบัวขาว ถ้าเกิดพี่บัวขาวเห็นคลิปก็ ก็ลองดูนะคะว่าหน้าเหมือนหรือเปล่า
ใช่ครับผม
หรือว่าพี่พี เอฟ ซี ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะว่าหน้าเหมือนบัวขาวหรือเปล่านะ
ใช่ครับ
พี่บัวขาววันนี้เราก็จะอ่าเข้าป่าไปถือศีลนะ
ไปนั่งสมาธินะครับ
ใช่ พี่บัวขาวเนี่ยก็ไม่เคยเห็นอาจารย์ของหนูทั้งสองนะคะพี่พี่
ใช่ครับ
ท่านเนี่ยชื่ออาจารย์คามินแล้วก็อาจารย์ทามินนะพี่ พี่บัวขาว
ใช่ครับผม
เดี๋ยวเราจะไปกันเลยเนาะไปนั่งสมาธิแล้วก็ไปหาอาจารย์นะ
อืมยุงเยอะมาก
แต่ว่าวันนี้ เรา หนูนะไม่ลืมนะคะพี่ๆว่าต้องเอาน้ำแล้วก็ขนมมาให้ท่านอาจารย์นะคะหนูก็เตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะ
ใช่ครับผมเตรียมมาเรียบร้อยแล้วครับ
ใช่ ไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเราก็จะขึ้นไปหาอาจารย์กันเลยนะคะก่อนที่จะไปก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืม
ครับ
กดติดตามให้หนูด้วยนะคะแล้วก็มาดูคลิปหนูเยอะๆนะคะ
ครับ
ขอวอนเถอะนะคะพี่ๆมาดูคลิปหนูเยอะๆ
อืม ฝากกดไลค์เยอะๆนะครับ
เพื่อ ใช่เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูไปกันเลยเนาะพี่บัวขาวเนาะไป
ครับ ไป
ไปพี่บัวขาวเราจะไปกันเลย ในก่อนที่จะไปก็จะให้พี่เนี่ยดูน้ำตรง ก้อนหินนะ มีน้ำตรงโคนหินด้วย
นี่คือ น้ำจากฝน
ฝนตกนะช่วงนี้ฝนตกหนัก
น้ำเลย
ระหว่างทางเนี่ยถ้าเดินเนี่ยมันก็จะมีแบบ ฝนเยอะมากๆเลยนะคะพี่ๆแบบ ไอ้ตรงพวกใบไม้เนี่ยก็จะเปียกมากๆวันนั้นที่หนูขึ้นมาเนี่ยโดนมดกัดเลยนะมองไม่เห็นมดมันดำเกินแล้วพื้นก็ดำนะคะพี่ๆนี่ในนี้ก็จะมีพวกลูกออสนะ ไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเราก็จะเดินกันต่อเลยเนาะ นี่นะคะพี่ๆหนูก็เจอรูบึ้งอยู่นะ นี่นะ บึ้งนี่อันตรายมากๆเลยนะคะพี่ๆบึ้งเนี่ยมันก็อันตรายถึงชีวิตเลยนะคะพี่ๆถ้าโดนกัดปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องรีบไปเอาพิษมันออกเลยนะคะ
ต้องผ่าตัดเลยนะครับ
ใช่ ไม่งั้นเนี่ยเสียชีวิตได้ทันทีเลยนะ เพราะว่ามันมีพิษที่ร้ายแรงมากๆเลยนะคะพี่ๆ ไปกันต่อค่ะพี่ๆ ไปเราจะเดินขึ้นไปตามหาอาจารย์นะ ช่วงนี้ก็ฝนตกนะคะพี่ๆในป่าเนี่ยมันก็จะชื้นมากๆเลยนะคะ แถวนี้ก็ไอทางที่หนูเดินเนี่ยก็น้ำเยอะนะคะพี่ๆตามทางเนี่ยมีแต่ต้นน้ำ นี่อีก ถ้าเดินเนี่ยเราต้องระวัง อันนี้ใครมาตัดไม้ไว้ก็ไม่รู้นะคะพี่ๆ นี่ น่าจะมาตัดไม้เอาไว้ ไม่รู้ว่าเป็นใคร
พวกนายพรานเหรอมั้ง
น่าจะนะคนที่อยู่ในป่าลึก เดินในป่านี้ก็ต้องเดินดีๆนะคะพี่ๆ เพื่อไปเจอไปเหยียบโดนอะไรนี่ อันตรายเลยนะโชคร้ายเลย เพราะว่า ไม่มีหมอด้วยมีแต่สมุนไพรในป่า ระวังไม้นะพี่
ไม่รู้
โอเค อันนี้ลูกปลามนะพี่ พี่บัวขาว
ครับ
เนี่ยที่เขาเอาขึ้นมาเก็บไว้เพราะว่าเขามาล่อสัตว์นะ
อ๋อ
ใช่ที่น้องต้นมันบอกไว้นะ น่าจะเอามาล่อเม่นนะ แต่ว่าวันนั้นที่ขึ้นมาเนี่ยก็
อ๋อ
เห็นนกมากินด้วยนะ
มีรอยขุดด้วย
ใช่ใช่ นี่รอยขุด คนน่าจะได้ไปแล้วแหละ รอยนี้ ไปไปกันต่อ
ป่าดงไผ่ด้วย
นี่รอยขุดเหมือนกัน เข้าไปเรื่อยๆ อาจารย์จะอยู่ไหมนะแถวนี้ วันนี้นะไม่รู้เหมือนกัน จะเห็นอาจารย์หรือเปล่า แต่อาจารย์เนี่ยก็น่าจะเห็นหนูนะ ถ้าเกิด หนูขึ้นมา บนเนี้ย อาจารย์เขาเห็นหนูตลอดนะ อันนี้ก็เข้ามาถึงดง <coughs> ป่าไผ่แล้วนะคะพี่ๆ อีกไม่ไกล เดี๋ยวก็เจออาจารย์ พี่บัวขาวตอนนี้เราก็รู้สึกว่าเดินนานแล้วเนาะ
ใช่เหนื่อยมากเลยครับ
ก็ใกล้มืดแล้วตอนนี้ จะเจออาจารย์ก่อนไหมเนี่ย ยังเดินขึ้นไปไม่ถึงเลยนะพี่ๆ เดี๋ยวจะรีบเดินขึ้นไปถึง ไปกันเลย ตอนนี้ก็ต้องก้มนิดนึงนะ นี่ถึงประตูทางเข้าด่านแรกแล้ว แล้วก็ใกล้เจออาจารย์แล้วแหละ นี่นะถึงทางที่หนูมานั่งสมาธิแล้วพี่พี่ เอ้า อาจารย์ไม่เห็นอาจารย์เลยนะ
อืม
จะลองเรียกนะ
ไปไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันวันนี้ไม่เห็นอาจารย์เลยอ่ะ ไม่เห็นอาจารย์เลยทางนี้ จะลองเรียกอาจารย์นะ อาจารย์บอกถ้าเรียกประมาณสามรอบ ถ้าอาจารย์ยังไม่โผล่มาให้กลับได้เลย เดี๋ยวตะโกนเรียกก่อนนะ
อ่า
พี่บัวขาว อาจารย์อยู่ไหมคะ
อาจารย์ครับ
อาจารย์ทเมน อาจารย์คาเมน
อยู่ไหมเอ่ย
อาจารย์ พี่ๆอาจารย์น่าจะ ไม่อยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวจะ ลงไปเลย โหแย่เลยพี่บัวขาวรอบนี้ไม่เจออาจารย์
ใช่
ไปพี่บัวขาว อาจารย์ก็ไม่อยู่พี่ๆ หนูเนี่ยมาหาอาจารย์นะคะพี่ๆแต่ว่าไม่เห็นเลยนะบริเวณที่อาจารย์อยู่เนี่ย
ใช่ครับ
อาจารย์บอกให้
ว่างเปล่าเลย
ใช่อาจารย์บอกให้หนูเรียกถึงสามรอบหนูก็เรียกถึงแล้วนะคะพี่ๆแต่อาจารย์ก็ยังไม่ออกมา อาจารย์บอกว่าถ้าเรียกครบสามรอบเนี่ย ถ้าอาจารย์ไม่โผล่ออกมาสักสักแบบสักคนเลยนะ อาจารย์ก็บอกว่าให้หนูเนี่ยลงไปได้เลย แย่เลยพี่บัวขาว ไม่เห็นอาจารย์
ใช่
อาจารย์น่าจะให้เห็นสักที่แหละลองลงลองลงไปดูเผื่ออาจารย์อยู่
อ่า
ไป ความรู้สึกตอนนี้ร้อนมากๆเลยนะคะพี่ๆ ทั้งอบทั้งร้อนในป่าเนี่ยมันแบบ ใบไม้หนามาก ถ้าลมไม่พัดก็คืออบอบมากๆเลย จะออกก่อน ไม่เห็นอาจารย์เลย เนี่ยหนูก็พักกล้องไปสักพักนะคะพี่ๆเพื่อ เพื่อที่จะแบบเดินออกมาให้ใกล้ความสว่างที่สุดนะ ก็คือแบบ ที่โล่งๆนะ นี่ตอนนี้ก็ใกล้ถึงที่โล่งๆแล้วก็เดินลงมาได้ครึ่งทางแล้วนะคะพี่ๆ เฮ้ย นั่นอาจารย์นี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อาจารย์เมื่อกี้เดินขึ้นมาไม่เห็นอาจารย์เลยค่ะ
มานั่งก่อนเจ้าหนู นั่งลงตรงนี้ข้าจะฝึก การนั่งสมาธิให้เจ้าตรงนี้แหละ
โอ้ ได้ได้ได้ค่ะอาจารย์
แต่เจ้ามากับใครอ่ะ
มากับญาติของหนูค่ะอาจารย์ที่ชื่อบัวขาว
อ๋อมันลิงมันแล้วชายคนนี้ปัญญาปราดเปรื่อง
เป็นคนดีไหมคะอาจารย์อาจารย์คิดว่า
ชายคนนี้ ชายคนนี้เขาเป็นคนดี มีจิตเมตตา นั่งลงหนู
ได้ได้ค่ะอาจารย์
เดี๋ยวเขาจะมานั่งสมาธิกับเจ้าด้วยหรือเจ้าหนู
ใช่ค่ะ
นั่งนะโมสามจบ แล้วนับเม็ดประคำในคอของเจ้า
ได้ค่ะอาจารย์ พี่บัวขาวออกมา เดี๋ยวตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นับ ของตัวเองให้ครบว่ากี่เม็ด
นับได้ทั้งหมดกี่เม็ด
ทั้งหมดร้อยสิบเม็ดค่ะ อาจารย์
อ๋อหนึ่งตา พวกเจ้านับได้กี่เม็ด
หนูนับได้ร้อยสิบเม็ดค่ะ
เจ้าอีกคนละ
ร้อยแปดเมตรครับ
โอเค นี้ข้าก็จะยังไม่สอนอะไรมาก นี่มันก็เย็นแล้ว เดี๋ยวข้าวันนี้ข้าจะสอนแต่เพียงเท่านี้ไปก่อน พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ เจ้าจงจำไว้ ว่าเจ้ามาหาข้าเมื่อไร ให้เจ้านั่งสมาธิแล้วตั้งนะโมสามจบ แล้วนับลูกประคำในคอของเจ้า แต่วันนี้มันมืดแล้ว มันก็น่าจะเย็นเย็น เดี๋ยวพวกเจ้ากลับกันลำบาก ข้าก็จะสอนพวกเจ้าแต่เพียงเท่านี้ไปก่อน พวกเจ้าก็คงรู้ ว่าไอ้ทมินเพื่อนข้ามันไม่อยู่ มันเลยฝากข้าดูแลเจ้าไปก่อน เดี๋ยวมันก็มา
ได้ค่ะอาจารย์
โอเค ถ้างั้น ข้าจะขอตัวลา ไปก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนกลับ หนูขอกราบอาจารย์ก่อนกลับบ้านนะคะ
ได้
ตอนนี้นะคะพี่ๆหนูก็กราบลาอาจารย์เสร็จแล้วนะหนูก็จะขอตัวกราบกลับบ้านก่อนนะคะพี่ๆ เอ่อเมื่อกี้เนี่ยหนูก็ให้พี่บัวขาวเนี่ยมุ่งหน้าไปก่อนแล้วนะ เพราะว่าหนูน่ะจะกราบอาจารย์ท่านให้เสร็จไปเลยหนูก็เลยให้พี่บัวขาวเนี่ยมุ่งหน้ากลับก่อนแต่ว่าน่าจะยังไปไม่ไกลนะคะพี่ๆหนูน่าจะตามทันนะ เมื่อกี้เนี่ย หนูเนี่ยได้ให้อ่า น้ำแล้วก็พวกขนมให้กับอาจารย์แล้วนะคะพี่ๆแต่ว่าหนูเนี่ยไม่ได้ถ่ายพี่ๆดูนะคะ หนูเนี่ยก็จะขอตัวกลับบ้านก่อนสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้หนูด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมมาดูคลิปหนูเยอะๆนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูในการทำคลิป ต่อๆไปด้วยนะคะ